สวัสดีครับวันนี้มาเรียนรู้การล้างพระกุบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เป็นพระขึ้นกุเมื่อปี 2500 นะครับ เจ้าของเดิม เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ชลอรับชอง นะครับ ท่านเก็บสะสมไว้ ยาวนานกว่า 60 ปีนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ทุกคนได้ดู อันนี้เป็นพระที่ ล้างผิวเอาขี้กุออกแล้วบางส่วนนะครับ ที่เหลือที่ทุกท่านเห็นเนี่ยมันจะเป็น คราบกุทั้งหมดเลยนะครับคราบกุ ส่วนใหญ่จะเป็นคราบหินปูนนะครับ ที่จับ ผิวของพระนะครับ มันทำให้เรามองไม่เห็นแม่พิมพ์ของพระได้ทั้งหมด พยายามจำรายละเอียดของคราบไว้นะครับคราบของพระ สมเด็จแท้เนี่ยเขาจะมีลักษณะแห้งนะครับ แล้วก็มี ความ เก่าปรากฏให้เราเห็นไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง วันนี้จะล้าง ตรงบริเวณผิวด้านองค์พระทั้งหมดนะครับ คือตั้งแต่พระเกศลงมาจนถึงหน้าตักของพระนะครับ จะล้างแค่บริเวณนี้นะครับ น้ำยาที่เราใช้ล้างนี่ก็เป็นน้ำยากระจัดคราบนะครับ ซึ่ง ผมจะใช้น้ำยาเนี่ยหยดไปทีละ จุดที่เราต้องการล้างนะครับ แล้วก็ใช้พู่กันนะครับ เป็นตัวปัด อันนี้คือน้ำยานะครับที่เรานำมาหยดพระ การล้างพระก็พยายามใช้พู่กันนะครับ หรือแปรงที่ขนสั้นนะครับ ขัด ตรงบริเวณนี้นะครับ ให้ออก คราบพวกนี้มันก็จะค่อยๆถูกกระจัดออก นะครับ การล้างก็พยายามขัดหรือว่า ทำซ้ำ นะครับ คราบเดิมเนี่ยผมขึ้นรูปภาพไว้เป็นภาพ เล็กๆนะครับ ที่อยู่ตรงมุมด้านล่างของพระเป็นมุมด้านข้างของพระนะครับ ทีนี้เราล้างเนี่ย เราก็จะเผยให้เห็นนะครับว่าขั้นตอนการล้างเนี่ย ล้างออกมาแล้วนะครับ เผยให้เห็น ผิวอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกล้อง ส่งให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราล้างพระแล้ว เราเห็น คราบหลุดออกไปอย่างไร อันนี้คือคราบที่ เรากัดออกนะครับ ด้วยน้ำยาเนี่ยเราจะเห็นคราบขี้ดินหรือว่าขี้กุที่เป็น คล้ายกับ คราบสีน้ำตาลเห็นไหม <coughs> เดี๋ยวใช้ กระดาษซับออกให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นี้เราใช้น้ำยา ล้างผิวเนี่ย2รอบเห็นไหม คราบก็จะค่อยๆถูกขจัดออก ถ้าเราล้างซ้ำไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็น พระเนี่ยค่อยๆคราบค่อยๆหลุดออกไปทีละเล็กละน้อยนะครับเราก็จะเห็นเนื้อพระที่มีลักษณะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรา จะนำพระเนี่ยไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือล้างเป็นครั้งที่3คือเราจะกระจัดคราบ ของคราบกรุออก นะครับ การกระจัดคราบกรุเนี่ย <coughs> เราต้องมีทักษะหรือว่ารู้ ขนาดของน้ำยานะครับน้ำยานี้เป็นน้ำยา กัด คราบหินปูนนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปนำพระไปกอด้วย เครื่องกอนะครับหรือเครื่องสว่านเหมือนกับที่กอฟันนะครับใช้น้ำยาตัวนี้ค่อยๆล้างนะครับแล้วเราก็จะ เอาคราบกรุออกแต่ต้องใช้ระยะเวลาหรือขั้นตอน หลายครั้งหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นพระเนี่ยเขาจะออกมาสวยเทคนิคการล้างพระอันนี้ก็ ถูกสอนโดยลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ชลอรับทองนะครับผมก็ได้รับวิชาอันนี้ก็นำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันนะครับก็ไม่ได้หวงความรู้ตรงนี้ขอให้ทุกคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้อันนี้คราบประมาณนี้ อันนี้ล้าง3รอบนะครับเดี๋ยวผมจะ นำไปล้างด้วยน้ำเปล่าและเดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นกล้องให้ทุกคนได้ เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้เวลาไปประมาณ4นาทีถึง5นาทีนะครับ อันนี้เราก็ล้างพระสำเร็จแล้วเราก็จะได้ เนื้อหาของพระที่ชัดเจนขึ้นคราบกรุก็จะถูกล้างออกไป ตามนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือคราบกรุที่ล้างแล้วแล้วทำให้แห้งนะครับผมมาล้างอีก3ครั้งนะครับหลังจากที่ ผมล้างให้ทุกท่านดู3ครั้งแรก แล้วก็มาล้างอีกครั้งหนึ่ง การล้างพระอันนี้ก็ต้องใช้น้ำหนักกดที่คราบกรุเพื่อให้คราบพวกนี้ถูก กระจัดออกได้โดยง่ายนะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือคราบกรุที่เราล้างออกไปแล้ว จะเห็นความแตกต่างจากพระที่ ยังไม่ได้ถูกล้างนะครับเราจะเห็นคราบค่อยๆเบาบางลงเราจะเห็นเนื้อพระที่มีลักษณะผิวที่มีความละเอียดแกร่งนะครับแล้วก็จะเห็นความแห้งของ คราบกรุแล้วก็ผิวพระนะครับทีนี้เราดูรายละเอียดของพระเนี่ย พยายามศึกษาเก็บพระ ในลักษณะที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ไว้นะครับ พระนี้ไม่ใช่เป็นของปลอมนะครับ เป็นพระของแท้ที่สมเด็จโตเนี่ยท่านสร้างแล้วก็ บรรจุกุไว้เมื่อปี 2411 ถึง 2413 นะครับ ก็ผ่านกาลเวลามาฝ่า 150 ปีแล้ว ก็ลองนำไปศึกษาเรียนรู้นะครับ ดูธรรมชาติความเก่าของพระให้เป็นนะครับ คราบกรุแบบไหน <coughs> ล้างแล้ว พระจะออกมาสวยนะครับ คราบกรุแบบไหนล้างออกมาแล้ว คราบกรุที่สวยอยู่แล้ว เราก็ไม่สมควรที่จะล้างออกเนี่ย อย่างเงี้ยคราบพวกนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยลองดูนะครับว่าคราบอันนี้ยังไม่ได้ถูกล้างออกไปเนี่ยมันจะมีความ ไม่ชัดเจนในการดูแม่พิมพ์นะครับ ทีนี้เวลาเราจะล้างออกเนี่ยมันก็ต้องเอาส่วนตรงนี้ออก แล้วก็ตรงบริเวณหัวเข่าพระ นะครับ แล้วก็ฐานตรงนี้นะครับ ค่อยๆไล่ออกไปทีละจุด มันจะเพราะนั้นขั้นตอนการล้างจะเสียเวลา นิดนึงนะครับ ก็พยายามศึกษาเรียนรู้ไว้นะครับ วันนี้ก็ฝากความรู้ไว้ประมาณนี้นะครับ